นะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออต้องเรียนให้จบมันเป็นหน้าที่ ก็ยากนะสี่ปีก็คือบินทุกอาทิตย์ เพราะเราก็ยังแข่ง full time เรียนไปด้วยแข่งไปด้วยจนแบบยากมาก ไม่รู้จะจบมหาลัยยังไง แต่เหมือน คืออย่างที่บอกเราต้องคิด manifest อะในหัวว่าต้องจบ ต้องต้องทำให้ได้คือแล้วคุณแม่ก็คุณแม่ก็เป็นคนค่อนข้างแบบ strong เขาก็จะแบบมหาลัยกับขี่ม้าเนี่ยง่ายที่สุดในชีวิตหนูแหละ ถ้าหนูทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปใช้ชีวิตหรอกแบบ you're you're a loser just give up life คือเหมือนแบบเรียนมหาลัยให้จบมันมันไม่ใช่ option นะคะมันมันคือ statement คือ you ต้องจบ <laughs> แล้วพอจบมาได้ก็ เออ ก็มันจริง routine ก็แบบพุธกลางคืนตอนห้าทุ่มก็แบบไปแล้วนั่ง bus bus ตอนห้าทุ่มสิบห้าถึงสนามบินลูตันตอนประมาณตีสี่ครึ่ง flight หกโมงวันพฤหัสเช้าก็บิน แล้วก็อาทิตย์แข่งเสร็จก็กลับมาถึงห้องตีสี่ก็เป็นแบบเนี้ยสี่ปี ช่วงนั้นแม่ก็ป่วยเราก็เห็นท่านป่วยเราก็แบบตอนนั้นท่านเป็นมะเร็ง ให้คีโมสามวันบินไปเมืองจีนคนเดียวอะไปหาลูกค้า เราก็รู้สึกว่าถ้าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยบ้าง เราจะทำยังไง ไม่กล้าเหนื่อย เพราะว่าเห็นแม่สู้ขนาดนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่มีสิทธิ์บ่นว่าเหนื่อย คือทำดี work hard แบบโดยไม่ต้องคิดว่าใครจะเห็นนะคะ ข้อหลักๆของหนูคืออย่ากลัวแพ้ แพ้คือครู คือมันบทเรียนคือ หนูมีวันนี้ได้ก็เพราะว่าแพ้ แพ้จะไม่รู้จะแพ้ยังไง แล้วมันก็เป็นบทเรียน คือเราต้องแบบไม่ย่อท้อ คือแพ้ก็แค่กลับไปซ้อม มันแค่ยังไม่ใช่วันของเรา ต้องมี goal ในชีวิต ที่สำคัญกว่าต้องมี goal เล็กๆ daily goal ทุกวัน เพื่อมันเป็น stepping stone ถ้าเรามี goal ใหญ่เลย แล้วไม่มี goal เล็กมันอยู่ห่างไกลเกิน วันหนึ่งตื่นมาเราต้องการจะทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้น และแบบไอ้สิ่งเล็กๆพวกนี้มันจะพัฒนาเราไปในวันข้างหน้า ช่วงต้นปีก็เหมือนมีอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็ทำให้ต้องพักเหมือนสามเดือน เพราะว่าข้อเท้าหัก ก็เลยกลับมาผ่าตัดที่เมืองไทย แล้วก็กายภาพที่เมืองไทย แต่หนูขอขี่ม้าตั้งแต่สามอาทิตย์แรกที่ผ่า เขาบอกว่ารออีกนิดนึง ขออีกสองอาทิตย์ พอครบหกอาทิตย์ก็แบบขอขี่ม้า เขาก็แบบก็ก็ขี่ก็ได้ แต่ระวังหน่อยนะ ก็ก็ได้ขึ้น ได้ขึ้นหลังม้าสามสี่ครั้งแล้วค่ะ คือตอนนี้รู้สึกหายแล้วอะคือทุกคนเขาก็บอกฟื้นตัวเร็วมาก ถ้าเทียบกับวันแรกที่เหมือนถึงโรงพยาบาลคือช่วงนั้นแบบจิตหลุดจิตตกเนาะจากอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้รู้สึกแบบพร้อมวิ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะชอบวาดภาพอะค่ะ วาดรูปชอบแบบวาดแบบ realistic ก็จะมีวาด ชอบวาดภาพเป็นของขวัญเอาอย่างงี้ดีกว่า เหมือนแบบวาดให้โค้ชวาดให้เพื่อน วาดให้สปอนเซอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมาจากจิตใจจริง ๆ ที่แบบเงินซื้อไม่ได้ ช่วงนี้ร้องเพลง <chuckles> สานฝันตอนเด็ก <chuckles> เพิ่งมีเวลาว่างก็เลย เออ ไหน ๆ ก็พัก สาม เดือนแล้ว ก็พยายามหาอะไรทำจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน ก็เรียนร้องเพลง อาทิตย์ละ สี่ห้า วัน แล้วก็ทำกายภาพ ออกกำลังกายเข้ายิมอะไรแบบเนี้ยค่ะวันละ สาม ชั่วโมง ก็ช่วงนี้ก็การแบ่งเวลาก็ช่วงนี้ก็คือมีแค่การไปกายภาพแล้วก็ไปเหมือนยิมอะค่ะ เพื่อแบบให้ฟิตระหว่างพักฟื้นเนาะแล้วก็มีร้องเพลง แล้วก็มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวกับเพื่อนๆ เวลาที่เราหายไป สิบสอง ปีที่ไม่ได้ใช้กับพวกเขาเลยก็ได้มาใช้ในตอนนี้ก็พยายามคิดให้เป็นด้านบวกไปในช่วงเนี้ยค่ะ เราจะมีแค่เวลาแข่ง routine ว่าเออตื่นเช้ามาอย่างงู้นอย่างงี้วิธี walk คอร์ก่อนขึ้นมาเราทำอะไร แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเราก็ค่อนข้างฟรีสไตล์แล้วก็เราจะเป็นเหมือนแบบเดินทางเยอะ เราก็จะใช้ช่วงเวลาที่เดินทางนี่แหละ มีเวลาให้เพื่อนหรือครอบครัวหรือว่าแบบคนคุยนะตอนนั้น แต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้ก็ก็โสดค่ะ <chuckles> ตอนนี้ก็แบ่งเวลาให้แค่เพื่อนกับครอบครัว ซึ่งก็มีความสุขมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทำก็คือได้เริ่มทำหลังเอเชียนเกมปีที่แล้วก็คือเป็นแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองเป็นเสื้อผ้าขี่ม้าอะไรแบบเนี้ยเพราะเราก็เป็นคนชอบแฟชั่นเนาะเราก็เลยแบบอยากลอง explore อะไรแบบใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่กีฬาขี่ม้าอย่างเดียวเพราะรู้สึกว่าการทำอะไรหลายๆอย่างบางครั้งมันก็ balance กับชีวิตตัวเองมากกว่า